มาดูคุณยายล้างกระชังกันนะคะ น้ำไม่เยอะค่ะ เราก็จะ สมมติว่าเราจะเอาน้ำออกด้านตรงกันข้ามด้านโน้นนะคะ ฝั่งโน้นเราก็จะ เลื่อนนะคะปมนี้ขึ้นไปให้มันสูงขึ้นนิดนึงนะคะ หรือไม่เลื่อนก็ได้ค่ะ เราก็ ใช้มือนี้ยกก้นขึ้นน้ำก็จะไหลลงด้านโน้นค่ะ มาดูนะคะ พอกบโตขึ้นหน่อยนะเขาก็จะชินน้ำนะคะ ที่จริงนี้ไม่เปลี่ยนบ่อยก็ได้ แต่ว่าคุณยายอยากให้เขาสบายๆค่ะ ตรงนี้เราก็ดึงออกนะคะ ที่เราเอามาหนุนเอาไว้ เพื่อให้มันไม่โยนะคะ เราก็ดึงออก นะคะ น้ำก็จะไหลออกมาเลย ทำไม่ยากเลยนะคะ น่าทำมาก น่าเลี้ยงนะคะ เลี้ยงแล้วก็สนุกดีค่ะ เพลิน นะคะ ไม่ยุ่งยากเลย ไม่เหมือนบ่อซีเมนต์นะคะ ถ้าบ่อซีเมนต์นี่ต้องปล่อยน้ำ มันจะมีรูระบายน้ำนะคะ อันนี้ก็ออกได้ทีละเยอะเลยค่ะ มันมีวิธีง่ายกว่านี้นะคะ อย่างเช่นเราตอกหลักสี่หลักเนี่ย แล้วก็ มีไม้ดามข้างบนสี่ด้ามนะคะ แล้วก็ อันนี้ผูกเอาไว้นะคะ แล้วก็ผูกช่วงกลางยกขึ้นเอาไว้เนี่ย แล้วก็ปลดออกครั้งเดียวพร้อมกันเลยก็ได้ แต่ระวังนะคะ กบนี้เขาโตขึ้นแล้วเขากระโดดสูงนะคะ เนี่ยเราก็ อยากให้มันออกด้านนั้น เราก็จะยกก้นขึ้นไป แต่ก็ระวังนะคะ ตะเข็บตะขาบ เราก็ไม่มั่นใจ เพราะว่า กบนี้เป็นอาหารของพวก หนูพวกอะไรหลายอย่างนะคะ สัตว์หลายอย่างที่เขาจะมากินกบ อย่างเช่นงูอย่างเงี้ยนะคะ ข้างล่างนั้นมันเป็นที่ชื้นนะคะ ตรงก้นกระชังเนี่ย เราก็ต้องระวังล้วงมือเข้าไป อันนี้ฝั่งนี้นะคะ เราก็จะดึงออก กระถางที่เอามากันโยนะคะ น้ำก็จะไหลออกหรือก็ปลดมุมนะคะ ปลดมุมนี้ ลงนิดนึงนะคะ หลังจากนั้น พอน้ำไหลออกแล้วเราก็ จะได้เปลี่ยนน้ำค่ะ ทีนี้ก็จะเอาน้ำใหม่ใส่เข้ามานะคะ ล้างก่อนนะคะ ฉีดน้ำล้างพวกเมือก พวก ตะไคร่น้ำที่เกาะข้างล่างนะคะ ที่จริงก็ไม่ฉีดก็ได้ค่ะ เพราะพวกกบนี้ เขาก็กินตะไคร่น้ำด้วยนะคะ แต่ว่ายายอยากให้มันสะอาดสะอาดค่ะ แล้วก็อยากให้กบเขาตื่นเต้นนะคะ เขาได้เจอน้ำนะคะ ละอองน้ำทำให้เขาได้ตื่นเต้นสนุกค่ะ คุณยายก็จะชอบล้างให้มันสะอาด พอเขาอายุได้30กว่านี่นะคะ อันนี้ก็37วันเนี่ย30กว่านี่ น้ำไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยมากก็ได้นะคะ คุณยายสังเกตว่า ตอนเล็กๆเนี่ยเขา จะทนน้ำที่สกปรกไม่ได้ แต่พอเขาโตหน่อยนี้ เขาก็อยู่ได้อย่างสบายเลยค่ะ ก็เป็นเหมือนชีวิตกบตามท้องไร่ท้องนานะคะ แม้จะมีขี้โคลนเขาก็อยู่ได้นะคะ เพราะมันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่อย่างนั้น เราก็เพียงแค่อยากทำให้เขาสะอาดเฉยๆนะคะ คุณยายก็จะล้างพวก เศษอะไรที่มัน ติดอยู่ที่ก้นของกระชังนะคะ คุณยายก็จะล้างแล้วก็ยกขึ้นให้น้ำมันไหลออกฝั่งโน้นนะคะ ก็จะมีพวก เศษอาหารนะคะ ตกตะกอนอยู่ข้างล่างนะคะ ติดอยู่นะคะ เป็นเมือก เวลาเอามือจับดูนี่มันก็จะลื่นๆมือนะคะ คุณยายก็จะฉีดน้ำ ไล่พวกเมือกที่มันลื่นๆนี้ออก เสร็จแล้วเราก็ปล่อยน้ำ นะคะ ระบายปล่อยน้ำทิ้ง หรือเราจะฉีดน้ำ ในช่วงนี้ฉีดให้กบเขาสนุกก็ได้นะคะ อันนี้คือวิธีล้างกระชังง่ายๆค่ะ พอคุณยายล้างเสร็จแล้วน้ำสะอาดแล้วคุณยายก็จะยกพวกหูขึ้น นะคะ จัดข้างๆนะคะ เอาอะไรไป กันโยเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วก็จะปล่อยน้ำเข้านะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมค่ะ ใครที่เข้ามาชมคิดจะเลี้ยงก็ขอให้เป็นความรู้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ชมคลิปต่อไปนะคะ ก็จะได้ความรู้มากมายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ